ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
หลายคนถามว่าบัตรคนจนลงเมื่อไหร่นะครับปลัดกระทรวงการคลังบอกชัดเจนนะครับว่าปีนี้ลงใหม่แน่นอนคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเลื่อนมานานและเจอโควิดก็เลื่อนนะครับมันก็เลยทำให้ข้อมูลของบัตรคนจนเนี่ยมันเกิดการคลาดเคลื่อนนิดนึงฮะก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยคนที่มีบัตรคนจนแล้วผ่านมาอีกสักปี2ปีเนี่ยผลปรากฏว่าเป็นข้าราชการแล้วแต่ก็ยังได้สิทธิ์บัตรคนจนอยู่ทั้งที่ก็ไม่น่าจะได้นะครับบางคนเนี่ยถือบัตรคนจนแล้วก็ได้ทำงานแล้ว เงินเดือนรายได้มีแล้วแต่ก็ยังถือบัตรคนจนอยู่ซึ่งคนเก่าต้องลงใหม่เพื่อนำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาพิจารณาใหม่ว่าคุณควรจะได้บัตรคนจนหรือเปล่านะครับ สมัยก่อนคิดฐานอะไรคิดฐานเป็นรายบุคคลว่าต้องไม่เกิน 100,000 แต่ตอนนี้เปลี่ยนใหม่เป็นรายครัวเรือนนะครับมิฉะนั้นแล้วสมัยก่อนสามีมีเงินมากแต่เมียไม่มีรายได้ก็ใช้บัตรคนจนซึ่งมันไม่น่าจะใช่ ตอนนี้เฉลี่ยเป็นรายครัวเรือนเกลี่ยใหม่หมดทุกคนนะฮะเพื่อให้เข้าถึงคนจนยิ่งขึ้นนะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ